มาแล้วพี่น้อง จักว่าต่างๆสิพามาเฮ็ดคอนเทนต์หยังดอกมื้อนี้ บ่ฮู้สิไปไสพี่น้องก็มากับต่างๆคือเก่าล่ะ คอนเทนต์คอนเทนต์
สวัสดีพี่น้อง
คอนเทนต์คอนเทนต์ มื้อนี้แบบทางพี่ย้ายทางพี่นะ ต่างๆพามาเฮ็ดคอนเทนต์พะนะมื้อนี้ <laughs>
หาคลิปหาคอนเทนต์ไว้ไหมจ๊ะพี่น้อง
อืม หาคอนเทนต์ บ่รู้สิ บ่รู้สิไปถ่ายไสก็มาย่างนี่ก็ถ่ายเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนั่นเขาเปลี่ยนแสดงว่าเขาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่ามือข่อยมันเป็นสีชมพูนี่นี่
เบิ่งลูกอยู่พี่น้อง
อันนี้เขาเฮ็ดหยังวะเบิ่งก่อน เขาเฮ็ดใหม่เหรอ เวลาสิมาเฮ็ดใหม่ในในห้างนี่มันยากเลยนะยายนะ
อืม
ต้องมากันฝุ่นกันฝุ่นให้ ให้เขานำ พากันย่างห้างไปคือคนมีเงินเนาะพี่น้องนะ <laughs> คาดว่าสิมีอยู่ล่ะแม่นี่ <laughs> ฝันดีกันเถอะงวดนี้หาว่าบ่บอก พาต่างๆมาเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยมาย่างเบิ่งซีคอนเขามีงานหยัง งวดที่แล้วแม่นี่มามันเป็นงานหยังวะเดี๋ยวคิดกัน มันเป็นชุด เขาเปลี่ยนแล้วตัวนี้ เขาเปลี่ยนแล้ว ทีมงานงวดที่แล้วมันไม่ใช่ชุดนี้นะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว มื้อนี้ล่ะสิได้เนื้อคู่
ไปเที่ยวหาหมองเขาเที่ยว
ฮะ
หมองเขาเที่ยวที่เขามาเบิ่งหมองอยู่ไส
บ้ากันนี่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนธีมเลยไหมเจ้าเสียวแนวเก่าติ
ตลาดนัด
ใช่มันใกล้ฮาโลวีนเหรอ
รถอยู่นี่จ้ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่จ้ะ
อ่า ถ้าแบบนี้มันเป็นงานฮาโลวีนของฝรั่ง ผีน่ะแต่งหน้าผีน่ะ
อืม
มันเหมือนใช่นะหน้าทีมงานน่ะ ไปไปดูข้างใน นี่นี่แกดูก่อนเพ้นหน้าผีเฉยๆ เสียเงินนั่นดูป้ายสิน่ะ นี่มันถูกไหมนั่น
เดี๋ยวเห็นหน้า
เขาเสียเงิน
โอ้แม่ให้หาเขาหาแทบคือ
อืม
หาไม่
แปลไปไทย มันเป็นงานอะไร ไอ้จังได๋จังสิอ่านออกล่ะพี่น้อง แฟนซีเหรอ ทำไมนี่ถามนี่เขาต้องว่าแม่นี่บ้านนอกเลยนะแม่นี่ไปอ่านออกกันเด้อ ขออ่านกันขออ่านงานกัน เปิดจากปาจะมาสุขเลย เข้าไปเล่นกันนะพี่น้องแต่งหน้าผีพี่น้องมันเป็นงานหยังพี่น้องบอกบอกแม่นี่แหน่เดี๋ยวแม่นี่อ่านกัน มันเป็นภาษาปากีสแม่นี่อ่านบ่ออก มีกี่รอบหนึ่งรอบสองสามสี่ห้าแล้วคนก็หลายๆมีหกเจ็ดแปดก็มีสิบรอบพี่น้อง อันนี้ก็หัวใจวายเขาเลยเข้าไปในหัน
อุ้ยแพนดูแพนนี่
อุ้ยพี่น้องบอกแม่นี่นี่มันเป็นงานหยังคนคือหลายอุ้ย งานหยังพี่น้องบอกแม่นี่เนี่ย อุ้ยมีฝรั่งพร้อม อืมฝรั่งพร้อม แม่นี่อ่านบ่ออกขอโทษขออภัย ไม่รู้งานหยัง เสียบัตรเข้าประตูด้วยนะพี่น้อง โอ้ยตังตังสนุกไทยได้บ่ ตังตัง <laughs> ผีอาละวาด นั่นพี่น้อง <coughs> อืม อืม อืมบัดนี้ตังตังไปใส่เนาะบัดนี้ อืม ติดลิขสิทธิ์บ่พี่น้อง
ไม่อยู่หรอกมั้ง
คนหลายพี่น้องคนหลาย แม่นี่พามาเบิ่งงานพี่น้องอยู่ซีคอนเขามีงานแต่ว่าแม่นี่บ่ฮู้เขาเอิ้นงานอิหยังที่มัน มันมีบัตรเข้าพร้อมเด้พี่น้องมันเป็นงานแต่งหน้าผีแม่พี่น้องเขาเอิ้นอิหยังบอกแม่นี่แหน่แม่นี่อ่านบ่ออก ภาษาอังกฤษ คนหลายหลายพี่น้อง บ่ดอกฝรั่งมันมักพี่น้องแบบนี้ มันเป็นงานหยัง
อยากเทศกาลเพิ่นแต่งเป็นแต่งหน้าผีเบิด
ว่ามันเสียเงินเขาแพงคือหยังนี่
เจ้
อือแต่อย่าไปใกล้เด้อนั่นเสียเงินเขาเด้อนั่น
เอาข้อยกำลังสิย่างเข้าพี่น้อง
นั่นเห็นมันน่ะเขายืนอยู่นั่นเสียเงินเขาแล้วมันดีมันอันนั้นดีพร้อมจะเบิ่งรอบรอบเขาเขานั่นที่จากรอบมือหนึ่งจะว่างานเขาดีพร้อมแม่ โอ้ยงงแฮงตอนนี้นะต่างๆกำลังงงกับแม่นี่ว่ามันเป็นงานหยังพี่น้องเพิ่นภาษาปากีสพี่น้องอ่านบ่ออก
จ้ะ พี่น้องอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ
มันเป็นงานมันแฟนซีบ่พี่น้อง
เพิ่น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 แต่งหน้าผีเบิดแม่จ้ะพี่น้อง
นี่นี่นี่อ่านดูจุด เข้าโรงแรมเข้าเข้าไปว่านี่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 พี่น้องผีนี่
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
นี่นี่นี่เพิ่นย่างมา
แฟนซีเขาแต่ละแต่งตาผี โอ้ที่นี่ ผีกำลังระบาดหนัก ผีกำลังระบาดพี่น้องเอาตังๆตังๆผีกำลังระบาดบ๊ายบาย
เต็มเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องสวัสดีจ้า ไปกันบ๊ายบายจ้าพี่น้อง